สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ต้อนรับกันด้วยค่ะ กับรายการเล่าเรื่องข่าวและดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกนะคะ วันนี้ก็อย่างเช่นเคยค่ะ จะนำเรื่องราวและก็ข่าวสารต่างๆ มาอัปเดตกันที่นี่ค่ะ และวันนี้เรื่องแรกนะคะ ต้องบอกว่ารองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินค่ะ ได้ออกมาชี้แจงนะคะว่านายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง และไม่จำเป็นต้องตอบทุกคำถามค่ะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันค่ะ
ส่วนเรื่องของการ ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีหรือไม่นั้นเนี่ย อันนี้มันก็ชัดเจนว่า พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค ก็ต้องให้ความไว้วางใจนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วเพราะว่า เราปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลที่มีท่านเป็นผู้นำอยู่เราก็มั่นใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรท่านก็เราก็ทำงานด้วยกันมาโดยตลอดนะครับผมก็ยังไม่เห็นว่าท่านได้ มี การกระทำใดๆที่ผิดแผกออกไปจาก หลักการบริหารราชการแผ่นดิน ด้วยธรรมาภิบาลด้วย เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตก็ยังเห็นชัดเจนอยู่ว่าท่านก็มีความตั้งใจ นะครับที่จะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองสสทุกคนมีเอกสิทธิ์แต่ว่าในหลักปฏิบัติทุกครั้งนะครับเราก็จะมีการประชุมหารือกัน แล้วก็ที่ผ่านมา ตั้งแต่เราเข้ามาเป็นรัฐบาลมาปีนี้ก็ปีที่6แล้ว เราก็ ยังไม่เคยมีปรากฏการณ์ ที่จะเรียกว่าสส ของเราเห็นไปในทิศทางที่ต่างกัน สิ่งที่เราจะไม่สนับสนุนก็ต่อเมื่อมีการพิสูจน์ได้เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า ผู้ถูกอภิปราย ได้กระทำสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดต่อศีลธรรม ผิดต่อหลักการบริหารบ้านเมือง โดย ขาดจริยธรรม ขัดต่อรัฐธรรมนูญถ้าอย่างเงี้ยอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าเราไปลอยละ
ช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
หัวหน้ากับนายกนี่ยังไง
รักที่สุด
โอ้กับพ่อนายกอ่ะ
ทั้งรักทั้งกลัว
และถัดมานะคะกับทางด้านของท่านชวนหลีกภัยค่ะที่ออกมาพูดเลยนะคะว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรจะออกมาขอโทษแค่เรื่องไฟใต้แค่นี้ไม่เพียงพอค่ะและก็ยังมีบอกด้วยว่าเรื่องของการตอบกระทู้ในที่นี้เป็นเรื่องของหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีค่ะ
กิดเหตุการณ์ขึ้น เมื่อบ้านเมืองเป็นเช่นนี้ภาคใต้มันเกิดปัญหา อะไรขึ้นมาคุณทักษิณก็ได้ไปขอโทษอย่างที่ผมได้กล่าว ขออนุญาตเรียนกับนี้ครับ ความสงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มันเปลี่ยนไปเมื่อ วันที่ 7 เมษายน 2544 นะครับ วันที่ 7 มีระเบิดเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟหาดใหญ่ มีคนเสียชีวิต วันที่ 8 นายกรัฐมนตรี คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ๆจึงเดินทางลงไปเยี่ยม และประชุมข้าราชการเพื่อแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนั้นเลยครับจึงได้ประกาศนโยบายใหม่ในภาคใต้ คือ นโยบายว่าเหตุในภาคใต้นั้นเป็นเรื่องโจรกระจอกและ มีตัวหัวโจกไม่เกิน 17-18 คน ให้นโยบายว่า ให้จัดการที่เดือนละ10 คน 2 เดือนก็หมด นั่นคือ การให้นโยบายวันที่ 8 เมษายน 44 และแถมว่าเชื่อว่าตำรวจทำได้ นโยบายนี้ จึงเป็นนโยบายเริ่มต้นของความ เปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นผลมาจนทุกวันนี้ เมื่อนโยบายนี้ออกมาก็ส่งมือเก็บ ไปในพื้นที่ ที่ให้เสร็จนี่เป็นข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ Daily News ซึ่งตอนปี 47 มันมีอัตราร้ายปล้นปืน Daily News ก็เลยทบทวนความจำว่าก่อนมาเป็น 47 เนี่ยอะไรได้เกิดขึ้น ก็คือได้เห็นว่านโยบายได้เปลี่ยนแปลงไปเราเห็นว่า ได้เปลี่ยนแปลงไปโดยได้ ถือว่าปัญหาภาคใต้รัฐบาลนี่รู้หมดแล้วทุกอย่างแค่หมดใน3 เดือน 3 เดือนคืออะไร3 เดือนก็คือการที่จัดการได้เดือนละ10 คน2 เดือนก็หมดแต่ว่าให้เวลา3 เดือน เชื่อว่าตำรวจทำได้ตอนนั้นไม่หวังพึ่ง ฝ่ายอื่น นโยบายนี้เมื่อออกไปแล้วในที่สุดก็ ดำเนินการโดยส่งมือเก็บมือเก็บก็คือตำรวจรุ่นนั้นแหละรุ่นใกล้เคียงกับ คุณทักษิณนั่นแหละ ส่งลงไปในพื้นที่ผมไม่ได้ลงไปบ่อยนักหรอกครับแต่วันหนึ่งผมไปกับ วุฒิสมาชิก ขอต้องเอ่ยชื่อคนเหล่านั้นนะครับ คุณอนุศาสตร์ สุวรรณมงคล เป็นวุฒิสมาชิกเที่ยวที่แล้ว เขาเป็นเจ้าของโรงแรม CS ที่ปัตตานี
และล่าสุดนะคะทางด้านของรัฐบาลมาเลเซียค่ะเตรียมแผนการค้นหาเครื่องบิน MH370 ที่มีการหายสาบสูญไปถึง 11 ปีค่ะ
The actual search area is about 2,000 kilometers west of Perth. And Perth is also around about 32 degrees, and that's the same latitude that they are actually searching at the moment. So the ship is actually there. They're waiting to go ahead from Malaysia to actually start the search itself. That might have happened today. So what we did was we actually looked at the oceanography, the currents in the system. We used a computer model to predict if there was a crash site, where would that debris end up in? And it ended up in Madagascar and Mozambique, Reunion Island, in all of those locations. And our model was able to predict where those debris may be washed up. And my
และล่าสุดนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่านายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็มีการพูดถึงค่ะกับเรื่องของการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านนะคะที่ขอเวลาอภิปราย3วันค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าระยะเวลา3วันที่ผ่านมานะคะตนเองเนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลค่ะก็ต้องสนับสนุนให้ข้อมูลแล้วก็ให้กำลังใจรวมถึงการประคับประคองทุกอย่างให้กับนายกรัฐมนตรีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าถ้านายกรัฐมนตรีดำเนินเพียงคนเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่รอดเช่นเดียวกันนะคะและก็ต้องบอกว่ามีการเน้นย้ำด้วยค่ะว่าอย่าไปมองว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องไปลงที่นายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะนายกรัฐมนตรีก็คือรัฐบาลส่วนรัฐบาลเองก็หมายถึงรัฐมนตรีของแต่ละกระทรวงด้วยเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้ค่ะต้องบอกว่าทางด้านของทุกกระทรวงเนี่ยก็มีการปฏิบัติตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะคะโดยรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเนี่ยก็จะต้องออกมาชี้แจงในเรื่องประเด็นต่างๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนทางด้านของนายกอุ๊งอิ๊งเองนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นทั้งผู้นำค่ะแล้วก็ต้องถือว่าตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ต้องออกมาตอบข้อซักถามที่เกี่ยวกับประเด็นของนโยบายโดยตรงนะคะแต่ถ้าจะลงรายละเอียดถึงเรื่องของกระทรวงแรงงานอย่างตอนนี้ที่มีประเด็นดังอยู่นะคะอย่างเช่นเรื่องของประกันสังคมแล้วก็เรื่องของปฏิทินที่มีการใช้งบแบบไม่เหมาะสมในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าก็ในเรื่องนี้นะคะไม่ใช่หน้าที่ที่นายกรัฐมนตรีจะต้องออกมาตอบนะคะเพราะว่าตอบไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นคนดำเนินการในเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้แล้วนะคะอย่างเรื่องของเขากระโดงค่ะถ้าตนเองจะตอบเนี่ยก็ต้องบอกว่านายกรัฐมนตรีจะไปทราบได้ยังไงว่ามีคำพิพากษาของศาลไหนบ้างแล้วถ้าพาดพิงไปถึงรัฐมนตรีที่รับผิดชอบเนี่ยก็ต้องถือว่าก็จะต้องมาตอบเองนะคะส่วนทางด้านของอีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าทางด้านของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสพรรคประชาชนนะคะที่ออกมาบอกว่าญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ อภิปรายนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะเขาบอกว่าใครไม่ได้ชื่อแพทองธารก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมาชี้แจงเช่นเดียวกันนะคะซึ่งทางด้านของนายอนุทินนะคะก็ย้ำว่าเรื่องไหนที่เกี่ยวกับใครก็ให้คนนั้นออกมาตอบด้วยตัวเองนะคะส่วนในเรื่องของสมัยการอภิปรายในรัฐบาลที่แล้วค่ะคุณผู้ชมถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่ถูกอภิปรายมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยกำกับดูแลหน่วยงานนั้นๆนะคะหน่วยงานนั้นเนี่ยก็จะต้องถูกอภิปรายรัฐมนตรีก็ต้องขึ้นมาช่วยตอบว่าการทำงานหมู่คณะเป็นกลุ่มใครก็ต้องมาตอบเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องนี้ส่วนกรณีที่ทางด้านของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะได้ออกมาโวยวายว่าฝ่ายรัฐบาลไม่ยอมให้ใส่ชื่อนายทักษิณชินวัตรอยู่ในญัตตินั้นค่ะเรื่องนี้นะคะนายอนุทินกล่าวว่าการยื่นญัตติให้กับประธานรัฐสภาเนี่ยทุกอย่างจะต้องอยู่ในหนังสือฉบับนั้นและการอภิปรายก็ต้องอภิปรายไปอยู่ในข้อบังคับสามารถอภิปรายได้เต็มที่ถ้าอภิปรายนอกข้อบังคับสสในสภาก็ทรงสิทธิ์ไว้ซึ่งที่จะประท้วงและขอไม่ให้พาดพิงถึงบุคคลภายนอกที่เขาไม่สามารถที่จะมาแก้ต่างด้วยตัวเองได้ค่ะซึ่งสำหรับในประเด็นข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเป็นที่รับทราบกันดีค่ะว่าในทุกปีเนี่ยก็จะมีการออกนอกกรอบไปบ้างอยู่แล้วในเรื่องของการอภิปรายตรงนี้นะคะซึ่งคนที่ทำหน้าที่ประธานเนี่ยก็ต้องควบคุมการประชุมให้อยู่ในกรอบระเบียบด้วยส่วนญัตติที่มีชื่อของนายทักษิณเนี่ยอันนี้นายอนุทินก็บอกว่าตนยังไม่เห็นค่ะจะไม่ได้อยู่ในการอภิปรายหรือถ้าประธานรัฐสภาพิจารณาแล้วก็ไม่มีนะคะก็ต้องถือว่าอำนาจในการอภิปรายในครั้งนี้นะคะเป็นการอภิปรายนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะส่วนชื่อใครจะเป็นองค์ประกอบอย่างไรบ้างอันนั้นนะคะก็ต้องถือว่านายอนุทินเนี่ยบอกว่าอย่าไปเสียเวลาเลยนะคะแล้วก็ต้องถือว่าข้อใดที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะที่ถูกโจมตีมาค่ะก็จะถือโอกาสให้ได้มีการชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบกันด้วยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าท่านชวนหลีกภัยนะคะมีการออกมาพูดว่าเรื่องที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรออกมาขอโทษเรื่องไฟใต้เนี่ยก็คงจะไม่เพียงพอค่ะก็ต้องบอกว่าในเรื่องนี้นะคะก็ยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันอยู่นะคะเพราะว่าในช่วงของวันที่1มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาค่ะที่ห้างสรรพสินค้าสยามสแควร์วันปทุมวันนะคะที่กรุงเทพนี่เองค่ะทางด้านของนายชวนหลีกภัยนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์อดีตประธานรัฐสภาและอดีตประธานสภานะคะก็ได้มีการร่วมงานนะคะกับแนวหน้าทอล์กครั้งที่2ค่ะพร้อมให้กล่าวในหัวข้อเรื่องเมื่อคมมีดโกนโบกสะบัดค่ะตอนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยท่านเองก็มีการกล่าวนะคะขอแสดงความเสียใจ อย่างจริงใจนะคะ กรณีที่รถบัสทัศนศึกษาคว่ำที่จังหวัดปราจีนบุรี มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตวูบเดียวจำนวนมากนะคะ ก็ต้องถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของบ้านเราด้วยค่ะ เป็นเครื่องวัดนะคะ เรื่องความไม่มีวินัย และก็ความย่อหย่อนค่ะในการบังคับใช้กฎหมายบ้านเมือง ซึ่งเรามักจะพูดว่าขอให้เป็นกรณีครั้งสุดท้าย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวแบบนี้ก็เกิดขึ้นโดยตลอดค่ะ คุณผู้ชม ก็ทำให้เห็นว่าความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายนี่เป็นเรื่องสำคัญค่ะ แล้วก็ลามไปถึงการเมือง ความสงบความเรียบร้อยในประเทศชาติของเราด้วยส่วนเรื่องที่น่ายินดีก็ยังพอมีค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็มีการพูดถึงว่าท่ามกลางความยากลำบากของบ้านเมืองณตอนนี้นะคะ ก็คือแต่ละฝ่ายเนี่ยยังคงดำรงความเชื่อมั่นในความดีความถูกต้องอยู่ แล้วก็ต้องบอกว่ามีการพูดถึงด้วยนะคะว่าในกรณีที่นายกอุ๊งอิ๊งค่ะมีการตอบกระทู้แล้วก็มีลิ้วล้อค่ะโอ้โหมาปรบมือกันมากมายเกรียวกราวเป็นการชื่นชมนะคะ ซึ่งทางด้านของท่านชวนเนี่ยก็มองว่ามันเป็นเรื่องของหน้าที่จะมาชื่นชมอะไรกันก่อนนะคะซึ่งท่านชวนก็บอกนะคะว่าเสมือนเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นเรื่องแปลกค่ะ เพราะว่าพอตอบกระทู้เสร็จปุ๊บนะคะ ทุกคนก็ปรบมือกันเกรียวกราว ซึ่งจะชื่นชมอะไรก่อนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของหน้าที่ค่ะ ทีนี้นะคะก็คือต้องบอกว่าใช้คำว่าท่านชวนเนี่ยคือบอกว่าคือตนเนี่ยไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะคะ เหมือนเป็นการสร้างวีรกรรมค่ะว่าอุ๊ยมาตอบกระทู้แล้วนะ ทั้งที่ได้มีการเตรียมกันมาแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องถือว่าเรื่องนี้ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะคะ คุณผู้ชมถ้าจะน่ากลัวสำหรับคนโกงทุจริตที่กลัวจะถูกซักถามมากกว่านะคะ ส่วนกรณีที่นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าสมัยประชุมที่ผ่านมาการประชุมสภาองค์ประชุมครบไม่ล่ม แต่ภายหลังก็มาทราบว่าสาเหตุที่องค์ประชุมไม่ล่มก็คือพรรคการเมืองบางพรรคนะคะก็มีข้อบังคับให้ปรับเงินสมาชิกเป็นหมื่นถ้าหากไม่มาประชุมค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่ากลัวว่าจะโดนปรับกันนั่นแหละค่ะ และก็ต้องบอกว่าองค์ประชุมรัฐสภาล่มในวาระการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 256 และหมวด 15/1 นะคะที่มีการเขียนขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มีการทำสภาร่างรัฐธรรมนูญค่ะ มาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็เลยทำให้สมาชิกเนี่ยเกิดความหวั่นไหวไม่กล้าเข้าประชุมไปลงมติค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยมีคำวินิจฉัยในครั้งที่ 4/2564 นะคะว่าระบุกันไว้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องมีการทำประชามติค่ะ ถามประชาชนทั้งก่อนแก้และหลังแก้รัฐธรรมนูญนะคะ จึงทำให้สมาชิกเนี่ยกังวลว่าจะไปทำอะไรที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการตามที่ศาลกำหนดไว้ก็อาจจะทำให้มีความผิดได้ เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าฝากกันไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชม และล่าสุดนะคะคุณผู้ชมกับทางการของมาเลเซียค่ะที่มีการรื้อฟื้นค้นหาเครื่องบินที่หายไปค่ะกับ MH370 ค่ะต้องบอกว่าเป็นระยะเวลา 10 เกือบ 11 ปีแล้วนะคะที่อยู่ๆเครื่องบินลำนี้ก็หายไปจากเรดาร์นะคะแล้วก็ไม่ค้นพบแม้กระทั่งซากเครื่องบินด้วยเอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้นะคะก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะเพราะว่ารัฐบาลของมาเลเซียเนี่ยเขาบอกว่าต้องค้นหาแล้วนะคะกับเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน MH370 นะคะตามข้อมูลนะคะก็คือทางรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนะคะของเขาก็คือแอนโทนีโลเกนะคะที่ต้องบอกว่าการค้นหาใหม่ในครั้งนี้บริเวณมหาสมุทรอินเดียตอนใต้เนี่ยถูกเสนอขึ้นมาค่ะหลังจากที่บริษัท Ocean Infinity ซึ่งเคยดำเนินการค้นหาแล้วนะคะในปี 2018 บริษัทแห่งนี้ค่ะก็คือได้รับค่าเหนื่อยค่าว่าจ้างในที่นี้นะคะเป็นจำนวน 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยถ้าหากว่าสามารถค้นพบเครื่องบินได้จริงทีนี้ต้องย้อนไปนิดนึงค่ะคุณผู้ชมเครื่องบินนี้นะคะเป็นเครื่องบิน Boeing 777 นะคะซึ่งมีผู้โดยสารเนี่ยทั้งหมด 227 คนแล้วก็มีลูกเรือนะคะทั้งหมด 12 คนอยู่ๆก็สูญหายไปจากจอเรดาร์แบบไร้ร่องรอยนะคะไม่พบว่าเครื่องบินไปตกที่ไหนหรือซากเครื่องบินอยู่ที่ใดนะคะการเดินทางค่ะในครั้งนั้นเนี่ยก็คือเดินทางจากกรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะแล้วก็มุ่งหน้าไปที่กรุงปักกิ่งค่ะในวันที่ 8 มีนาคม 2014 ซึ่งก็หายไปยาวนานแล้วนะคะคุณผู้ชมทีนี้ค่ะต้องบอกว่าก็มีการกล่าวเอาไว้นะคะว่าเรามีความรับผิดชอบและพันธกรณีต่อญาติของผู้โดยสารและหวังว่าครั้งนี้คงจะได้รับผลในเชิงบวกและสามารถค้นพบซากเครื่องบินเพื่อเป็นข้อยุติให้กับครอบครัวผู้สูญเสียได้นะคะก็ต้องบอกว่าทางพนักงานสอบสวนมาเลเซียนะคะไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ค่ะว่าเครื่องบินลำนี้อาจจะถูกบังคับให้ออกนอกเส้นทางไปเศษซากวัสดุบางชิ้นนะคะก็ได้รับการยืนยันแล้วด้วยแล้วก็มีการเชื่อว่าน่าจะมาจากเครื่องลำนี้ที่เป็น MH370 ค่ะถูกกระแสน้ำพัดพามาเกยชายฝั่งของทวีปแอฟริกานะคะและหมู่เกาะในมหาสมุทรอินเดียค่ะโดยเที่ยวบินนี้ต้องบอกว่ามีชาวจีนนะคะอยู่ในลำนี้เนี่ยมากกว่า 150 คนแล้วญาติๆนะคะก็มีการเรียกร้องด้วยในเรื่องของค่าเสียหายชดเชยจากทางมาเลเซียแอร์ไลน์ด้วยค่ะสำหรับการเรียกร้องค่าเสียหายในที่นี้นะคะคุณผู้ชมก็มีการเรียกร้องไปยังสายการบินและก็รวมถึงผู้ผลิตเครื่องยนต์ด้วยจากโรลส์รอยซ์นะคะบริษัทประกันภัย Allianz นะคะแล้วก็รวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะสำหรับรัฐบาลมาเลเซียนะคะเคยติดต่อให้ทาง Ocean Infinity เนี่ยมาทำการค้นหาในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ค่ะในปี 2018 โดยเสนอที่จะจ่ายเงินรางวัล 70 ล้านดอลลาร์นะคะ ถ้าหากว่าพบเครื่องบินค่ะ แต่ทว่าความค้นหา 2 ครั้งที่ผ่านมาก็ล้มเหลวทั้ง 2 ครั้งเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็ต้องบอกว่าทางการของมาเลเซีย ออสเตรเลียและจีนค่ะ ก็ได้มีการร่วมมือกันนะคะ ส่งทั้งเรือและก็เครื่องบินออกค้นหาในน่านน้ำถึง 120,000 ตารางกิโลเมตร ในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ค่ะ โดยมีการอ้างข้อมูลนะคะ การเชื่อมต่ออัตโนมัติ ระหว่างดาวเทียมของอินมาซาดกับเครื่องบินที่สูญหายด้วย ครั้งนี้ก็ต้องติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมว่าการค้นหาในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะสำหรับในวันนี้ก็คือเรื่องราวนะคะ ที่เรานำมาฝากกันในรายการเล่าเรื่องข่าวนะคะ ส่วนในครั้งต่อไปจะมีอะไรบ้างนั้นต้องติดตามกันไว้ค่ะ สุดท้ายในช่วงนี้ฝากกันด้วยกับผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจค่ะ จากช่อง 13 สยามไทยค่ะ